โค้ชเอ็มคุมโคราช แมวปีศาจตั้งโค้ชเอ็มเข้ารับงานคุมทัพทีมหญิง ลุยศึกสโมสรเอเชีย 2021 นะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นายวัชรพล โตมรศักดิ์ ประธานสโมสร นครราชสีมาคิวมิน CVC ได้ยืนยันว่า ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยง จะเข้ามารับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีม ในการแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลสโมสรหญิง เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 21 ปี 2021 ที่จังหวัดนครราชสีมา และประธานสโมสรแมวปีศาจได้เปิดเผยว่า การให้โค้ชเอ็มเข้ามารับงานคุมทีมหญิงในครั้งนี้ เนื่องด้วยโค้ชเต้นาวาอากาศเอกเผด็จศึกวรรณโชติจะอยู่ดูแลการฝึกซ้อมของทีมชาย ก่อนที่จะเข้ามาในรูปแบบ bubble รวมไปถึงโค้ชเอ็มซึ่งเป็นโค้ชที่มีความสามารถและเหมาะสมกับการทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนในครั้งนี้ นครราชสีมาคิวมิน CVC จะอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับโชโกมูโช จากประเทศฟิลิปปินส์และเชทิชู จากคาซัคสถานนะครับ ซึ่งในเกมแรกก็จะพบกับ โชโกมูโช จากฟิลิปปินส์ในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เวลา 12:30 น.นะครับ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลก็สามารถเข้าไปเชียร์ได้ ในการถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD นะครับ ก็คือหมายเลข 36 นะครับ ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ก็เป็นที่ฮือฮานะครับสำหรับโค้ชเอ็มที่อยู่ 3BB นครนนท์นะครับ ก็มาคุมทีมนักตบของโคราชนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าโคราชจะได้แชมป์ครั้งนี้หรือเปล่านะครับ ก็ทีมชาติไทยมี 2 ทีมนะครับ ก็คือนครราชสีมาคิวมิน CVC กับ สุพรีมชลบุรี e-tech นะครับ ก็เอาใจช่วยทั้ง 2 ทีมนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ